สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะยายณีชนบทมาอีกแล้วนะจ้าเสียงใสๆแววมาแต่ไกลนะคะพี่น้องจ๋า Bonjour aujourd'hui ça va bien? Bonne ตะแบงตะแบง bonne เตอเตอ mi hao mi hao hello, good afternoon, how you today? I okay, you okay? Today I come back. <laughs> I come back for dancing for my อะไรอ่ะ from go country look cow look everything, yeah, for country, yeah, for sister, for everything, yeah, okay. วันนี้เย็นนี้จะมาในน้ำเพลงว่า ไปล่าสัตว์มันบ่ ล่างัวล่ากวางล่าอย่างทุกสิ่งทุกอย่างคอยเบิ่งนะเย็นนี้สิมา dance นิดหน่อยนะคะ แบบวัยรุ่นวัยรุ่นนิดหน่อยนะคะพี่น้องจ๋าเติมสีสันให้ พี่น้อง FC กันทุกคนนะคะพี่น้องจ๋า โอเคค่ะลีลาลาวดีบ่ได้มันบ่เดี๋ยว FC ตีอีกเอ้ยโอเคค่ะ มาสร้างสรรค์บันเทิงให้พี่น้องนะจ้าโอเคจ้า ทีนี้ก็สิเปิดเพลงนะคะพี่น้องจ้า เติมสีสันบันเทิงนะคะ เอ้ยคักขนาดเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่บ้านกันยังสิแหละพี่น้องแม่นบ่โอเคอย่างนี้นี่จัดไปเด้อค่ะ
หนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเผ่ากีล่าสัตว์เผ่ากีล่าสัตว์ ฆ่าแทงคานฆ่าแทงคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย ล่าสัตว์เผ่ากีล่าสัตว์ ฆ่าแทงคานฆ่าแทงคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเผ่ากีล่าสัตว์เผ่ากีล่าสัตว์ ฆ่าแทงคานฆ่าแทงคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
เขาบอกว่าถกหนังมันบ่ ถกล่าสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ เขาบอกว่าสิเนาะพี่น้องเนาะเพลงเนาะเขาบอกว่า ล่าสัตว์มันบ่แล้วก็ถกหนังมันบ่โอ้ยโหดร้ายจังเลยเนาะ <laughs> นี่มาเพลงนี่โหดร้ายจังเลย โอ้ย I speak from take cow take อะไรอะ buffalo take everything yeah after take off from everything yeah today I work from <laughs> sing a song ดันจะลด <laughs> for Alfred <laughs> มันเป็นอย่างเนาะพี่น้องเติมสีสันนิดๆหน่อยๆมันบ่เออเขาบอกว่าล่าสัตว์ล่าสัตว์ได้เขาบอกมันบ่เอ้ยมันต้องมีแบบหลายๆเรื่องหลายๆแนวให้สมมันบ่พี่น้องเอ้ยมันบ่ เพลงนี้ก็ไปเห็นเพลงนี่เนาะก็เลยเออมันก็สิม่วนเนาะแม่นบ่ก็เลยอยากให้พี่น้องชมกันว่ามันเป็นยังไงแม่นบ่พี่น้องเอ้ยยิ้มแย้มแจ่มใสกันเด้อเบิ่งคลิปนี้เด้อค่ะโอ้ยคักพุ่นน่ะมัดจุกแบบว่าจะไปล่าสัตว์เด้อค่ะ <laughs> I make from go country yeah I go look saucer look cow look buffalo look everything yeah for country yeah after I take yeah I take <laughs> Today I give from happy yeah today yeah, for body happy with I give from in the world from body happy happy yes <laughs> มาในน้ำซูสี อย่างอ่ะเขาเรียกอย่างอ่ะ สีบานเย็นบ่บ่แม่นเนาะสีโอโรสีโอโรสนะก็สีโอโรสนะคะ <laughs> ขอขอบคุณนะคะ FC จ๋ามื้อนี้เย็นนี้ก็จะมา แสดงบันเทิงให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะอยู่บ้านเด้อค่ะช่วงนี้โควิดมันบ่ไปใดมาใดบ่ได้แม่นบ่ก็อยู่แต่บ้านนี่แหละพี่น้องจ๋าแม่นบ่ให้เติมสีสันให้ FC กันนะคะเย็นนี้อยากให้ FC เบิ่งกันว่า เย็นนี้อยู่ยังไงเนาะแม่นบ่ ก็เลยอยู่บ้านนี่แหละเติมสีสันให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะแม่นบ่เอ้ยความสุขจัดไปค่ะ แม่นบ่เอ้ยเบิ่งสุดอย่างผู้เนี่ยเอ้ย สุดคือไงล่ะบุ โอเคนะคะ ขอขอบคุณกันทุกคนนะคะ Merci beaucoup thank you very much yes ขอขอบคุณกันทุกคนนะพี่น้องจ๋าโอเคนะคะ วันนี้มาในเพลงล่าสัตว์เด้อคักขนาดนะพี่น้องเนาะ ต้องหาคนไปล่าสัตว์น้ำก่อนเลยทีนี้ไปล่าคนเดียวไม่ได้ต้องหาหมูไปล่าน้ำเด้อว่าซ่านเลยค่ะขนาดเนาะโอเคค่ะขอบคุณกันทุกคนด้วยค่ะขอบคุณกันทุกคนเอาซ้ำนี่แหละสวัสดีจ้า เอาคลิปสั้นๆนะฮักนะฮักนะเนาะเออโอเคจ้าขอบคุณจ้า เอาซ้ำนี่ละ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ต่อเด้อจ้า